ใครที่ปลูกมันสำปะหลัง อยากให้ได้ผลผลิตที่ดี เริ่มต้นอย่างนี้นะคะ ทางดินใช้นาลายพลิกแผ่นดิน ฉีดทางดินนะคะ ยกล่องแล้วก็ฉีดหรือฉีดช่วงเตรียมดินนะคะเอาแช่ท่อนพันธุ์ได้นะคะพอปลูกเสร็จพี่น้องเกษตรกรขาขึ้นชาร์ตภาพได้เลยนะพอปลูกเสร็จพี่น้องเกษตรกรก็เป็นหน้าเวลาเขาแตกยอดแตกใบก็เป็นหน้าที่ของสูตรอาหารทางใบ
ครับผม
นะคะก็คือสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะพี่น้องเกษตรกรนะคะมันจะเป็นตาม step นะพี่น้องเกษตรกรแต่ทางดินน่ะพี่น้องเกษตรกรสังเกตไหมว่าชาร์ตที่เราขึ้นให้เนี่ย พี่น้องเกษตรกรเห็นไหมว่านาลายพริกแผ่นดินน่ะ จะอยู่ทุกช่วงอายุของพืช
ครับ
นะเพราะว่านาลายพริกแผ่นดินเป็นสิ่งที่จำเป็นที่พี่น้องเกษตรกรต้องใช้เพราะว่าจะคอยควบคุมค่า พี เอช ของดินให้เป็นกลางคอยคุมปัญหาเรื่องเชื้อราทางดินคอยคุมปัญหาเรื่องมันรากเน่าหัวเน่าเพราะฉะนั้นมันจะอยู่คู่กับทุกช่วงของพืชช่วงเริ่มต้นนาลายพริกดินก็แช่ท่อนพันธุ์ได้นอกจากฉีดดินพอเขาเริ่มแตกยอดแตกใบมาแล้วนะคะระหว่างระยะหนึ่งเดือนถึงสี่เดือนสำหรับมันปีนะก็ใช้สูตรทางใบคือสูตรหนึ่งกับสูตรสอง ทางดินเนี่ยฉีดคุมไว้เรื่อยๆพอมันได้สี่เดือน
ครับพอมันได้สี่เดือนพี่น้องเกษตรกรนะท่านก็ใช้สูตรสองและสูตรสี่เท่านั้นพี่น้องเกษตรกรง่ายๆนะครับนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าทริคและเทคนิคต่างๆผมได้เรียนพี่น้องเกษตรกรไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามไปพี่น้องเกษตรกรมาเราพูดถึงเรื่องการให้อาหารแบบนี้ไปเลยพี่น้องเกษตรกรนะเนี่ยครับตารางนะครับวิธีการง่ายๆวิธีการฉีดแบบนี้เลยครับนะแต่อย่าลืมทุกครั้งผสมผมจะช่วยได้ลงไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับโดยปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเรื่องรากเน่าหัวเน่าเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเลยพี่น้องเกษตรกรนะ